สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอันนี้จะเป็นการทำนายดวงโดยรวมและเราจะพูดถึงในเรื่อง การงานการเงินและในเรื่อง ความสัมพันธ์ ซึ่ง ในคลิปวิดีโอนี้คำทำนายอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้แต่ก็ให้คุณ ใช้คลิปวิดีโอนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าคำทำนายนี้ไม่ตรงกับคุณภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าคุณโชคดีคุณไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าว่า ในช่วงเดือนกุมภาที่จะถึงนี้มันมีอะไรที่คล้ายๆกับที่ผู้จัดได้ทำนายหรือว่าเกริ่นมาในคลิปวิดีโอนี้คุณก็จะได้ฉุกใจแล้วก็จะได้ ระวังตัวแล้วก็หาวิธีป้องกันปัญหาที่จะเกิดกับตัวคุณเองแล้วก็มีสติในการตัดสินใจ ช่วงแรกเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึง ในเรื่องของการงาน ซึ่งจะเป็นไพ่แถวบนสุดเจ็ดใบบน นั่นคือเรื่องการงานที่เราจะพูดถึงก็อยากให้ท่านผู้ชมอ่ะ ได้ดู รูปภาพของไพ่แล้วก็ศึกษาไปด้วยกันด้วย ถ้าเกิดว่าคุณ ทำงานอยู่ในช่วงเวลานี้หรือไม่ว่า กรณีว่าคุณกำลังคิดที่จะมองหางาน แล้วก็ สิ่งที่คุณจะต้องเจอหรือว่าคุณจะต้องระวังในเหตุการณ์นี้ก็คือ การต้อนรับน้องใหม่ สมมุติว่าคุณจะเข้าไปทำงานในที่แห่งใหม่เนี่ยคุณก็จะเจอแบบพวกประเภท เจ้าถิ่นนะนะ พวกประเภทลองดีชอบกลั่นแกล้งพวกพนักงานที่เข้ามาใหม่ อันเนี้ยคุณจะต้องเตรียมทำใจแล้วก็ เตรียมรับมือกับคนพวกนี้เลย จริงๆแล้วสิ่งที่คุณจะต้อง ทำก็คือ ทำหน้าที่ของคุณอะให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามมองข้ามไม่ต้องไปสนใจเพราะคนพวกนี้เป็นพวกประเภท โรคจิตอะชอบแกล้งคนชอบแบบว่า ทำร้ายจิตใจหรือว่าว่าแดกว่าดันไม่รู้ว่า เขามีปัญหาอะไรกัน แต่ เท่าที่ไพ่บอกเนี่ยนะคนพวกนี้เป็นพวกที่ว่ามัน ไม่มีทางไปอ่ะแล้วก็ไม่มีความสุข ในที่ทำงานแห่งนี้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาใครเข้ามาใหม่หรือว่าดูท่าทางที่แบบว่า เออจะทำงานดีหรือมีอะไรที่ดีกว่าเขาเนี่ยพวกเนี้ยจะต้องเข้ามาลุมละ เข้ามาเอ่อทดสอบคุณอะไรแบบเนี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกประเภท เดียวกับเขานิสัยคล้ายๆกันกับเขาเนี่ยเขาก็อยากจะดึงคุณมาเป็นพวกแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบวิธีการ เอ่อ ปฏิบัติของคนพวกนี้การพูดการจาหรือว่า กิริยาท่าทางอะไรแบบเนี้ยคุณไม่เอาด้วยเนี่ยนะคุณก็จะโดนแกล้งโดน หมั่นไส้เอ่อทุกวี่ทุกวันอ่ะ อันนี้ก็คือ กรณีว่าคุณจะเข้าไปทำงาน เอ่อในที่แห่งใหม่สิ่งที่คุณจะเจอก็คือปัญหาเรื่องพวกเนี้ย ทีนี้เอ่อ ในไพ่เนี่ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าเจ้านายเลยนะส่วนใหญ่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย เอ่อจะเป็นปัญหาจากเพื่อนร่วมงานนั่นก็คือไพ่ห้าดาบไพ่สามดาบ สถานการณ์ที่เอ่อถึงแม้ว่าคุณพยายามที่จะประคับประคองเพื่อที่จะ ให้อยู่รอดในที่ทำงานนี้นั่นก็คือไพ่สองถ้วยไพ่ The Temperance แต่สิ่งที่คุณจะได้รับคุณก็ยังต้องปวดหัวอยู่ดีทุกวันน่ะไปทำงานเจอคำพูดแดกดันบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะมีอ่ะพวกประเภทโรคจิตแบบเนี้ย ทีนี้ถ้าคุณจะต้องทนแล้วคุณคิดว่างานอันเนี้ย เออมันสำคัญสำหรับคุณนะคุณจะต้องพยายามแบบอยู่ให้ได้อ่ะแล้วก็จะต้องใช้แบบว่าเหมือนเอาธรรมะเข้าข่มอ่ะคือไปทำงานต้องแบบว่า ไม่ไม่ไม่สนใจอ่ะใครว่าอะไรก็เออให้มันลอยไปอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ง่ายอ่ะถ้าดูในรูป เอ่อไพ่แล้วเนี่ยเป็นไพ่เก้าดาบแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้า ต่อให้คุณเนี่ยเอ่อไปรายงานหรือว่า ฟ้องเจ้านายหรือว่าเอ่อหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะดีแค่เพียงชั่วขณะคุณก็จะแบบโล่งอกไปได้ชั่วพักหนึ่งแต่เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ปัญหาเดิมๆมันก็จะกลับมาอีก อันนี้ก็บอกให้คุณเตรียมใจได้เลย แล้วก็ กรณีคนที่ทำงานอยู่ที่นี่มานานเนี่ยก็เหมือนกัน เร็วๆนี้นะมันก็จะมีปัญหาเข้ามาแหละ จากเอ่อเพื่อนร่วมงานที่คุณทำอยู่ด้วยกันเนี่ยต่อให้คุณทำที่นี่มานานเนี่ยนะมันก็จะมีไอ้พวกแบบมาเฟีย <laughs> ที่ว่า เขาจะต้องทำตัวข่มเพื่อนร่วมงาน บางคนเนี่ยเอ่ออยากจะอยู่ตรงนี้โดยที่ว่าเออไม่สนใจไม่อะไรมองข้ามไปเออนั่นน่ะก็ถึงจะอยู่ได้ ในที่ทำงาน เอ่อ แห่งนี้หรือว่าในช่วงเวลานี้สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยที่คุณจะต้องเจอ ก็ให้คุณเตรียมใจไว้เลยเพราะว่าเอ่อ เอ่อในที่ทำงานแห่งเนี้ยต่อให้คุณทำงานที่นี่มานาน คุณมีความมั่นคงแล้วเนี่ยนะ มันก็จะมีอะไรเข้ามาให้คุณกวนรบกวนจิตใจ ทีนี้กรณีว่าบางคนเนี่ย ไพ่ก็แนะนำเลยว่า มันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ เพราะว่า เอ่อ กรณีว่าถ้าใครบางคนเนี่ย ถ้าคุณมีความมั่นคง แล้วก็มีความพร้อม คิดที่จะออกจากตรงเนี้ย เอ่อ คุณก็ตัดสินใจถูกแล้ว เพราะว่า ไอ้ปัญหาเดิมๆพวกเนี้ย ไอ้บรรยากาศการทำงานที่เป็น toxic เพื่อนร่วมงานประเภทอย่างเงี้ยนะ มันไม่มีทางที่จะแก้ไข หรือว่ามันจะไม่หายไปจากในที่แห่งนี้ ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องนำเอาไปตัดสินใจเอาเองว่า เอิ่ม คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ หรือว่าเลือกที่จะ move on เพราะบอกได้เลยว่าคนพวกเนี้ย เอ่อแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วก็เขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เขาไม่ไปไหนหรอก เพราะเขาเป็นพวกที่แบบว่า ไปไหนไม่รอด ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เขาก็จะต้องทำตัวเป็นมาเฟีย <laughs> นั่นก็คือเรื่องงาน มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องระวังอะไรมากมาย แต่ก็เป็นเรื่อง เอ่อจุกจิกกวนใจ นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับมือกรณีที่ว่าคุณรู้อยู่แล้ว คุณไปทำงานเนี่ย คุณจะต้องเจอไอ้พวกแบบว่าชอบเบ่งชอบข่มใช้คำพูดแบบแดกดัน กวนเท้าอะไรประมาณเนี้ยก็ให้เตรียมทำใจก็คือช่วงเนี้ย ทีนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของเอ่อ การเงินละ การเงินการลงทุนกรณีว่า ช่วงเนี้ย สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์บางคนนะไม่ใช่ทุกคน อาจจะมีใครเข้ามาชวนคุณ ไปร่วมหุ้นร่วมทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ทีนี้เนี่ยการที่ คนคนนี้เข้ามาเนี่ยนะก็จะแบบว่าเป็นประเภทสร้างภาพแล้วก็เข้ามาทำดีเอาอกเอาใจคุณเนี่ยนะเพื่อที่อยากจะชักชวนให้คุณเนี่ย ไปทำธุรกิจร่วมกับเขาหรือว่า เอ่ออยากให้คุณเนี่ยไปช่วย take over หรือว่ามีส่วนร่วมอ่ะเป็น partner อะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะ เอ่อมันจะมีคนเข้ามา ทีนี้เอ่อแล้วถามว่าการลงทุนอันเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติพี่น้องใครก็แล้วแต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ไพ่ที่คุณเห็นมันก็เป็นไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ The Devil อืม ที่ ค่อนข้างจะออกมาในด้านลบบวกกับไพ่เอ่อเด็กถือถ้วยก็เป็นสถานการณ์ที่ มันไม่มีความแน่นอนอะแล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ย เอ่อ มันจะมีใครบางคนเนี่ยพอหลังจากที่คุณได้ตกลงตัดสินใจทำอะไรร่วมกับเขาแล้วเนี่ยนะ คุณจะรู้สึกแบบว่าผิดหวังอะรู้สึกว่าถูกหลอกอะถูกหลอกใช้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า ความรู้สึกดีๆที่คุณมีกับคนคนนี้หรือความคาดหวังในธุรกิจตัวเนี้ยโอ้คุณจะแบบเสียใจมากเลยคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ แล้วคุณจะมองออกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วไพ่ The Devil เนี่ยก็หมายความว่าสิ่งที่คุณน่ะจะต้องผูกมัด กับสัญญา เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะให้คุณเนี่ยเออเซ็นทำเป็นว่าโอ้เนี่ยเขา แฟร์นะให้คุณมีชื่อในธุรกิจตัวนี้อะไรแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลาทำงานร่วมกันเนี่ย เอ่อ ธาตุแท้เขาจะออกเลยเพราะเป็นพลังงานของไพ่ The Moon ความโรคจิตความแบบว่าอารมณ์เหวี่ยงปากร้ายแล้วก็ เอ่อ นิสัยแบบว่า ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนึกจะด่าก็ด่านึกจะแบบ ทำอะไรที่แบบว่าตอนแรกเนี่ยปกปิดไอ้ ภาพพจน์อันนี้ไว้เนี่ยพอหลังจากที่คุณได้เซ็นสัญญาหรือว่าได้ทำอะไรร่วมกับเขาเนี่ย ความโรคจิตเนี่ยออกมาเลยแล้ว สิ่งที่เขา ทำเนี่ยนะก็หมายความว่าเขา plan มาตั้งแต่แรก plan ที่จะทำเป็นคน nice ทำเป็นคนดีเอาอกเอาใจดูมีเหตุผล <laughs> แต่พอหลังจากที่คุณได้เซ็นสัญญาหรือว่าคุณติดกับดักเขาแล้วนี่โอ้โหธาตุแท้นี่ออกมาจนคุณนี่แบบน้ำตาจะไหลอ่ะเอางี้ดีกว่า ก็ กรณีว่า ใครบางคนเนี่ย ที่เซ็นสัญญาหรือว่าทำอะไรร่วมกับใครไปแล้วเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่มีทางเลือกละนอกจากจะประคับประคองให้สัญญาอันเนี้ยมันจบลงเพราะว่าคุณไม่อยากที่จะเดินออกจากตรงนี้โดยที่ว่าคุณไม่ได้อะไรเลย เพราะคนคนนี้เขาไม่ได้มีเงินที่จะมาซื้อคุณ ออกหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาอยากที่จะบีบบังคับให้คุณเนี่ย ทนไม่ไหวเดินออกจาก ธุรกิจตัวนี้เดินออกจากความเป็นหุ้นส่วน ของเอ่อสิ่งที่คุณทำเนี่ยแบบว่าให้คุณเนี่ยเดินออกด้วยตัวเปล่าว่างั้นหรือไม่งั้นก็จะพยายามหาเรื่องทะเลาะกับคุณอ่ะให้คุณแบบ ประสาทอ่ะแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วก็เดินออก แต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ยเหมือนดูเห็นว่าคุณก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองเพราะว่า เอ่อไพ่ The Devil หมายถึงว่าสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องผูกมัดกับสัญญา เพราะธุรกิจของคุณเพราะสิ่งที่คุณลงไปแล้วเนี่ยคุณก็ไม่อยากแบบเดินออกแบบ ด้วยด้วยตัวเปล่าอะโดยที่ว่าไม่ได้อะไร ก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ทำอะไรกับเขาไปแล้วเนี่ยนะเซ็นสัญญาลงเงินลงอะไรไปแล้วเนี่ยคุณก็จะพยายามที่จะประคับประคองให้มันอยู่รอดแหละเพราะเป็นไพ่ The Outcome เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ สองถ้วย หมายความว่าคุณ ต้องอยู่ตรงเนี้ย ทำหน้าที่ของคุณไปทั้งทั้งที่โหคุณแบบทรมานมากแล้วรู้สึกเกลียดมากเลยกับคนคนนี้ แต่ว่าคุณก็จะต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ เพื่อผลประโยชน์ของคุณอันนั้นก็คือไพ่ The Outcome ก็อันนี้บอกได้เลยว่าก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณคุณอาจจะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คิดว่าโอ้ ไม่รู้ว่าไพ่อันนี้จะแม่นแบบว่าคนคนนี้เราก็คบมานานนะ ก็คุณจะได้เห็นหลังจากที่คุณได้ตัดสินใจหรือทำอะไรร่วมกับเขาไปแล้ว แล้วก็ นั่นก็คือสิ่งที่ ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณให้คุณมองเห็นภาพเลยแล้วก็ขึ้นขึ้นอยู่ที่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งหมดสามเรื่องนะอันนี้คุณต้องแยกแยะกรณีบางคนเท่านั้นที่อาจจะเข้ามาดูแล้วก็ตรงกับคุณในเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ ก็คือกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า คุณต้องให้โอกาสต้องให้อภัยต้องทนกันมาตลอด ไม่ว่าในเรื่องความเจ้าชู้ความอารมณ์เหวี่ยงของ คู่ของคุณน่ะ ความเห็นแก่ตัว ความที่ว่าพอเราอยู่ด้วยกันมานานเนี่ยมันจะไม่มีความเกรงใจ เอ่อแล้วก็ไม่ให้เกียรติกันอันนั้นก็คือ ไพ่ สิบดาบไพ่สามดาบแล้วก็ ไพ่ The Temperance Queen of Cups เอ่อราชินีถือถ้วย ก็หมายถึงสถานการณ์ที่คุณเนี่ยอย่าง Temperance เนี่ยก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณเนี่ยได้ พยายามประคับประคองแล้วก็อดทนไพ่เก้าดาบไพ่สามดาบก็คือยังไม่ยอมที่จะตัดใจยังไม่ยอมที่จะ ถอนตัวจากสถานภาพตรงนี้เนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นเพราะในเรื่อง เอ่อ สถานภาพของคุณก็ได้หนึ่งคุณอาจจะไม่มีทางเลือกแล้วก็อาจจะติดเรื่องครอบครัวเพราะว่า เอ่อราชินีถือถ้วยนี่ก็เป็นสถานภาพของคนที่เป็นแม่นะบางครั้งคุณก็ต้องเสียสละเพื่อส่วนรวม แต่ถามว่า สิ่งที่คุณคุณทนเนี่ยนะมันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหรือว่าดีขึ้นได้ไหมก็บอกได้เลยว่า มันไม่มีอะไรที่จะ เปลี่ยนแปลง คนคนนี้ได้หมายถึงคู่ของคุณน่ะสิ่งที่คุณทนคุณก็จะทนต่อไป ไอ้แบบเดิมๆสิ่งที่เขาเคยทำเขาก็จะทำของเขาไปเขา เหมือนกับว่าเขาเคยชินเคยตัวแล้วเขารู้ว่าคุณเหมือนกับว่าเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องทนเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้อันนี้บอกได้เลย แต่ในไพ่เอ่อเจ็ดใบเนี้ยในในเรื่องของความรักเนี่ยนะก็มองเห็นนะโอกาสที่ใครบางคนเนี่ย ถ้าคุณไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณ plan ที่จะเดินออกจากตรงนี้เนี่ยนะ คุณมีโอกาสเลยเพราะว่าเป็นไพ่ ใบ ใบใหญ่เป็นไพ่ Major Arcana เนี่ยนะก็คือไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Star และ ไพ่ The Outcome อันนี้ก็เป็น ไพ่แปดเหรียญ ก็หมายความว่า คุณมีโอกาสที่จะออกจากจุดนี้ The World ก็หมายถึงว่าการจบ จาก สิ่งที่เป็นอยู่เพื่อให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ไพ่ The Star ก็เหมือนกัน หมายความว่าคุณน่ะ ยอมละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณคุณยอมที่จะจบยอม ที่จะแบบหมดตัวหรือว่า ยอมที่จะไปเริ่มต้นใหม่อ่ะเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะคุณอ่ะเหมือนมีความหวังอ่ะแล้วก็ แล้วก็คุณก็เชื่อว่า คุณมาถูกทางแล้วแล้ว ไพ่เอ่อแปดเหรียญเนี่ยก็เป็นพลังงานที่ว่า สนับสนุนให้เห็นว่า คุณอยู่ในฐานะที่พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอ่ะไม่ต้องพึ่งพาใครเนี่ย คุณก็มีรายได้ทำมาหากินโดยที่ว่า เอ่อไม่ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่ากรณีบางคนเนี่ยอะถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่บ้านเลยเนี่ยเลี้ยงลูกเลยเนี่ยก็จบ คุณไม่มีโอกาสแล้วแต่ถ้าคนที่เอ่อ มีงานทำมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ พอที่จะมีทางเลือกแล้วคุณมีโอกาสได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วคุณก็อยู่ได้ ด้วย เอ่อเอ่อ โดยที่ว่าคุณสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วคุณไปได้ดีด้วยเป็นไพ่แปดเหรียญอันนั้นก็คือ ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณละกันสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้จัดเนี่ยเวลา เอ่อเลือกไพ่ออกมาเนี่ยอธิษฐานแล้วก็เลือกไพ่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีไพ่ที่แบบว่าโอ้โหเป็นแบบโชคดีมีเหรียญใหญ่มี Wheel of Fortune นู่นนี่นั่นแต่ว่าการที่คุณน่ะ ได้รู้ตัวก่อนได้รู้วิธีที่จะป้องกันปัญหาที่จะเข้ามาเนี่ยอุ้ย ถือว่าคุณโชคดีคุณเซฟเงินได้เป็นจำนวนมหาศาลแล้วคุณก็หลีกเลี่ยงปัญหาที่คุณจะต้องไปแบบต้องไปทนกับคนคนเนี้ย คนที่คุณตัดสินใจพลาดอะนะ เป็นปีเป็นสองสามปีเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วกับใครบางคน ก็ผู้จัดก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้ไอ้พลังงานพลังงานที่เป็นในด้านลบเนี่ยนะ มันคงจะไม่เกิดกับคุณ ถ้าคุณรู้ตัวก่อน แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ หรือว่าอาจจะมีประโยชน์กับใครบางคน ก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ